อีกอย่างมันเปลี่ยนด่านแล้วล่ะเราปรับตัวไม่ทันนะฮะ
กูว่ามันกับต่างแกเดิมนะไอ้ฝีมือคนในแรงแต่ด่านเนี่ยกูไม่ชอบไป
Don't watch me, mate. Your maw's about
ลงที่ไหนกูก็เคยได้ปืนที่กูต้องหา ด่านเห็น
ด่านมึงหีมาใช่ไหม
เจอโซโล่กูหน่อย นี่
ไหนวะ
โซโล่ใช้ชุดไฮคิวไอ้เหี้ย
โซโลชันเอ๋อ โซโลชันเฮียเลยเนี่ย
อ๋อหลงหลงไอ้เพื่อนนี่วอลเลย์บอลนี่
โอ้โหแล้วหน้าตามันต้องเป็นอย่างนั้นเลยเหรอ
ใช่เหรอใช่
หน้าตามันต้องเอ๋ออย่างนั้นเลยเหรอ
โซโลจริงแม่งเล่นเดี๋ยวลงนะเว้ย โผล่อีกทีแม่งออก map เลยนะเว้ย โอ้โหลายบินนี้ไม่ค่อยชอบเลยว่ะ ลายบินแม่งเหี้ยจัด นี่ไหม
Trust me, we want to land over here.
เด็ดเค
ไอ้ข้างบนมันคือตรงไหนวะไอ้ตรงเนี้ยหาดูแล้วหางงไป
ข้างบนเคย
มันจะมีชั้นบนอยู่อะชั้นบนมันอยู่ตรงไหนวะ
มีด้วยเหรอเนี่ย
มีเอ้ามันจะมีเหรอ
ไม่มี
เอ้า เหี้ยอะไรเนี่ยกูไปจำตรงไหนมาวะ
เอ๊ะ ลงกูตายแน่เลย แม่งลงมามีปืนหมดแล้วมั้ง
มันมีชั้นบนด้วยเหรอ ยังไม่มียังไม่มี
นี่ไงนี่ไงนี่ไง เนี่ยที่กูหมายถึงคือตรงเนี้ย
Materials for all.
อ๋อนี่ก็ขึ้นตรงนี้ เฮ้ยมี
ไม่น่ากูมี
อุ้ย
อุ้ยไม่มีปืนเลยเฮียเพื่อน
พี่ก็จะใกล้ชิดเกิน
กูหนีละไอ้เฮียกูไม่อยู่ละ กูไม่มีปืนแล้ววะ โอ้โหนี่ก็มี มึงเยอะไปไหนวะ
That's the first of many lights to go out.
นี่เลย
มาหน่อยมาหน่อยนี่นี่ นี่
We are not alone. Look over here.
เห็นไหม โอ้โหมันอยู่แยกกัน
กูปืนหอย
หนีไหมหนีไหม
เนี่ยมาหลังเนี่ย
นี่นี่นี่หนีกูเน็ตหนีหนีกูเน็ตหนีกูนะ กูไม่อยู่ละไอ้เหี้ย แม่งแทบจะครองพื้นที่ไอ้เหี้ยแล้วปืนกูยังเอ๋อเลย
แม่งมีสไนด์ด้วยเหี้ยนี่
เชียร์นะเชียร์นะ นี่นี่นี่
โอ้ไม่ทันวะ มุมเหี้ยวะ
ตอนไม่เป็นน้อง ขอม่วงแตกไงน้อง
เกาะทอง สวย
เอาเอานี่ ดูเหี้ยเลยมึง
กี่ตี้มะเนี่ยเยอะชิบหาย
คนหนึ่ง
ตรงนี้เขาบวกกันอยู่แล้ว สโคปกูไกลไม่พอว่ะกูมองไม่เห็น
ของมันม่วงไปหมดเลย งานโนสโคปอยู่
หน้าต่างเพื่อนเน็ต มันมีกระจกอยู่
เดี๋ยวเรากูยิงหมดไอ้
โอ้
เหี้ย
Recharging my shield.
ไอ้เชี่ยแล้วยากูมีน้อยไง ยามีน้อยกูก็ปั๊มแม่งเลยแล้วกัน
กูก็ยิงหมดอ่ะกูก็ยิงหมดอ่ะ ที่มันอยู่ข้างล่างเพียบเลยมันหายไปเลยมั้ง
The circuit is complete. Laying fences.
อะไรมาคิวหนึ่งเฉย
Spotted an enemy.
มาเด็ก มีโฮโลแต่พี่ก็แม่นนะน้อง
ใครก็ได้เสียสละไปเอากล่องนั้นหน่อยดิ
Death box over there.
นี่เสียสละไปบวกเลยครับ
แล้วพี่ลงแล้วไงแล้วพี่ลงเลย
บวกกันอยู่อะเนาะ อืม
บอกกันยับเลยวะ
ขอหมวกแล้วไงอะเนาะ
เขาอยู่ไหนข้างบนวะไปฮะรีบไป เฮ้ยเขาอยู่ข้างล่าง อ้าวไอ้เหี้ยไอ้ตัวที่เบิร์ดยิงเปล่าวะ
ก็แล้วไป
เออมันจะเจ็บมันจะตายละไอ้หลักจะเจ็บเกี่ยว
เฮ้ยมันไปไหนแล้ววะ
มีวาคิลี่อยู่ตัวเนี้ยไปไหนแล้ววะ
ศพเพียบเลย
เสียงแถวๆเนี้ย เฮ้ยอยู่ไหนเอิร์ธข้างบนเหรอ
ก่อแตกแล้วเอิร์ธ
คนจะตายละก็มันแตกละ
ล้ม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 
I took
ไป
สวย
enemy down. But
ซ้ำแม่งไอ้เหี้ยไม่ต้องเล่นมึงอะ
my fence circuits out there is broken.
แล้วมึงไม่ต้องเล่น เฮ้ยชักตา แตก
เฮ้ย
มันอยู่หน้านี้มันอยู่หน้านี้
โอ้โหระเบิดไอ้เหี้ยกูแตก เรียบร้อย โอ้โหระเบิดเยอะจังวะ
มันโดดลงไปข้างล่าง
โอ้ยดูดเว้ยแต่วันนี้
โดดไปไหนวะ
เออ
เฮ้ยอยู่ข้างบนให้เจอละ
ใจเย็นใจเย็นอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง ตรงนี้เลย
ไปกลัว ไม่ไปกล้ามา
Topping up my shield.
สู้หาหรอก
เอากับแม่งอยู่
เย็ด กันเราไปกันนะ ถอยมาถอยมา
จะน็อกแล้วเนี่ย
มีบัตรฮาวมามีบัตรฮาวมามีตีใหม่ ไปเอิร์ธมาอยู่
จะน็อกจะน็อก จะน็อกแล้วจะน็อกเห็นน้อง
น็อกสวยแหลมตัวแหลมตัวตะกี้หัดสองตัว
Reloading.
หมดหรือเปล่า
ยัง
ยังมียังมี
ก่อแตกแล้ว
จะน็อกจะน็อกจะตายจะตาย
เรียบร้อยหมด
Enemy
สวยหมดโอ้โห
Rings close by.
โคตรสุด
อะไรวะน่ะ
ไอ้เหี้ยกระจอกหมดอะเป็น
เย็ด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 
เหี้ย โคตรงงอ่ะ
มันนัวไง
ไปเลยไปเตยหมดอะไอ้เหี้ยพอปปัจจุบัน
ไปมามาอีกไม่
ไข่ไปไข่
Closing.
มาอีกเยอะ
If the fence gets close,
มาอีกมาอีก
ไหนวะ
ตั้งนาน
กระสุนกูหมดว่ะ ไอ้เชี่ยนั่นไม่มีกระสุนให้กูด้วย
ไหนวะ ข้างบนเปล่าวะ
เออ
I've spotted an enemy.
แป๊บนะแป๊บนะกระสุนหมอมีวะ
ว่ามันบิน
แป๊บนึง
บินไปละ อย่าได้สโคปสไนวะ ทำไมวันนี้รู้สึกว่ายิงศูนย์หยับแล้วมันมาวะไอ้ปืนนั่นเนี่ย
เฮ้ยบินนี่ละนู่น
โอ้ใครแม่งบินนักหนาวะไอ้เหี้ย
ไปนู่นละ
I've spotted an enemy.
เสียงยิงเต็มเลยวะ
ใช่มันเยอะมาก
ซ้ายขวามีหมด
ได้ยินเสียงใกล้ๆกูเลย
แค่เมื่อกี้เราก็ตัดไปเยอะแล้วนะแต่มันยังมีอีกอะ
เยอะชิบหาย ยิงกันแม่บวชไอ้เหี้ย เฮ้ยเสียง นานี่นานี่
แตะ
ก็แตกก็แตก อุ้ยมันหนีมันหนี หนีไปทางนู้นละบานละสมก
มีผ่านนะ เกาะฟ้าตัวหนึ่ง
ที่วางอันติเลยไหม
It's strong.
แย่
อยู่นี่อยู่นี่นี่
กำลังไป
แป๊บนึงนะครับปั๊มยาอยู่
มันว่าหนีว่าหนี ไปนู่นละไปนู่นละ
เฮ้ยโลโลโล
Reloading.
ไม่เอ้ย เอาไม่อยู่ไอ้เหี้ยไปแล้ว โอ้ยโดน Charge Rifle เดี๋ยวกูหนีก่อน อ้าวชิตไหม
เล่นหลังนี่ไหม
ไป
Just topping up my shield.
นี่
ไปไปเดี๋ยวไป แต่มันมี Charge Rifle ว่ะ
จะน็อกจะน็อก
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วกำลังไปกำลังไป
โอ้โหจะน็อกจะ
ไปอยู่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 
อยากบู๊อ่ะต้องไปละ หมดแล้ว
บอกสั่งเฉย
มันมีกอว่ะมีใครมีกอไหม
ๆบอกมีเหมือนกัน
ลองหาศพดูศพไม่เยอะตอนนี้
นะพอกระสุนส้มก็
ไอ้พวกนี้ไม่พก scope snipe มาเลยเหรอวะ
เชื่อละเกี่ยมเกาะไอ้เนี่ย ไอ้ Charge Rifle นี่ก็ยิงเพลิน
ไหนเอ้ยขอแดงกูสลับไปไหนไม่รู้
นี่ไหนวะ
ให้อยู่ศพตะเกียบ
ปิงหน่อยดิ Charge Rifle อะ
Recharging my shields.
มันยิงมาจากไหนวะ
ไม่อยู่บนบ้านอะไรที่
I've spotted an enemy.
บ่เชื่อว่าตัวนี้เก็บบ่กด ไม่น่า
Spotted an enemy.
เรามีสองคน
เขาจะเล่นบนหรือเล่นล่าง
ไหนวะ
ตอนนี้เขาเลือกได้อยู่
เล่นหลังแล้ว
เอาเสียสักตีหนึ่งมันบอกเฮ้ยมันโดน
เล่น
เออโดดมาโดดมา
กำลังไปกำลังไป
เอาเลยไหม เอาเลยแล้วกัน
มันน่าจะเห็น
ก็แตกก็แตก
เฮ้ยโลโลโลอีกนัดเดียวอีกนัดเดียว
เฮ้ยโดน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 ข้างๆเนี่ยข้างๆเนี่ย
ข้าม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 
ก็ทองก็ทอง
ก่อแตกแล้ว
ก็แตกก็แตก
โอ้ไม่ได้วะมุมเหี้ยวะ
กระสุนพมดเอาคน
กระสุนยัง
ถึงโซ่
มามามามี
Too noisy.
มีแค่นี้แหละหมดละ
ได้ยินเหมือนเสียงข้างบน
ขอปั๊มแป๊บ ตะกี้มันน็อกอ่ะมันน็อกในหลังรั้ว
นี่อยู่นี่
I've spotted an enemy.
กูไม่มีสโคปอ่ะยิงยาก
มันมีกอเยอะไหมไอ้เหี้ยเนี่ย
ชาร์จ ชาร์จไอ้ตัวนี้ไหม
ก็เยอะอยู่
เฮ้ยมันลงมาละ ก็แตกเอาให้ได้สวย
ก็แตกแล้วก็แตก
มันโดดหนีมันโดดไปข้างล่างไปไหนแล้ววะ
ไปไหนวะ
นี่
สวย
ตายแล้วแต่แล้วเออ เว้ยยิงไม่ตายสักที
ตรงนู้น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 ยิงกันตรงนู้น
ครบละ
ไอ้เหี้ยเนี่ยมันมีกอเลยไอ้สัตว์ อ่ะให้มีกอเล็กอยู่แบ่ง
มันเอา
อุ้ยไอ้เหี้ยขึ้นไปตะบนดีกว่าไหม
เนี่ยเล่นที่ห้อง
ไม่ไหว
ไม่เป็นห้องขึ้นสลิงไปหาอยู่
เออ
ไปเลยเลย
เดี๋ยว ไปเลยแล้วกัน
มันน่าจะอยู่บนสะพาน
มีอันตีนะ
ไม่เห็นวะ
เดี๋ยวรอดูวงกัน
เฮ้ยมาเอาแล้วมาเอาแล้ว
หลังสะพานอ่ะน่าจะแถวหลังสะพาน
เจออะไรเจออะไร
เห็นไหมเห็นหรือยัง
ไหนวะ
เลยไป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 เลย
ไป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  พี่จำเพจไว้ ไป
มาแล้ว
เดี๋ยวให้โยนอันตีไปนะ โยนไปแล้วโยนไปแล้ว บอกกูโดนเลยป่ะโยนไปกัน
อ่ะ
ก็แตกเอิ้นข้างล่างมันก็แตก แตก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 
เอาละเอา
ตรงนี้ตรงนี้กอแดงกอแดง
Topping off my shield.
ค้ำหน่อยโอ้โหโลที่ไหน
โอ้ย
โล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  ตัวเดียวตัวเดียว
ตายกูตาย
เฮ้ยโอ้โหไม่ใช่ตัวเดียวนี่หว่า
ไปช่วยกัน
หมด
หมดหมดหมดแอม
อือ
เฮ้ยจีจีว่ะ
เย้ ปกหมาน้องไอ้เหี้ย
เอาวะในที่สุดก็ มา
You are the Apex Champions.
เจอโซโล่บอกแล้ว
โซโล่ไอ้เหี้ย
โซโลไม่หลงทางวะรอบนี้
ผมกูไป2,000ดีโอ้โห2,900นั่นไอ้เหี้ย
เออแม่งโหดจริงว่ะ
กูยิงมันตาย